ชยาสนากตาพุทธาเชตวา มารังสวาสนัง จตุสัจจสพัง ละสังเยปิวิงสุนะราสภา ตัณหากาลาทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสาลาสีเสปติโตไมหังเทาโทธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโลหะทะเยเมอนุรุทโธเสสารีปุตโตททักขิเนกุทัญโยปิ ทิฏฐาคัสมิงโมคัลลาโน จะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหามาโนอุทาโสวาปะโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิงสุริโยวะปะภังคโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโลกุมารกัสสโป เถโรมเหสีจิตตวัฏโกโสไมหังวาทะเสเนนิตังปณิธาสิกุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล อุจะอุปาลี นัญจะสีวลีเถราปัจจะอิเมชาตานาราเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะวสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโนชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันนิตาทะระทัตนังปุระโตอาสิทักขิเม เมตังกะสุกกังทัคสังปันโนอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมปะรัตถิตาจะอานานาทิยังสุตตกัง อากาเส ชะชะนังอาสิเสสาปาการะสันตินาชินานา นาวะระสังยุตตาสัปตปาการะสังกตาวาตาปิตาทัสสัญชาตาพาหิรัทันตุปทาวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเรชินะปัสสะ รัสสะพัสหิ วิระ รันตังมะหีตะเล สัทธาปาเลตุมันสัพเพตะ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตัลลาปลายโยสัมธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชิปะปัจจะเลเก พาหุงสหสมมิทิมินตสาวุธันนังคีเมขรังอุทิตโคราชเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะชิชยุตับสังฆะ รันติโขลัมปนาละกะมัคคะธัมทะยักขัง ขันธีสุทันนะวิชินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิรังคัชะวะรังอติมัทธภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีนะวะสุทารุนตันนัง เมตตัมกุภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ อุกขิตะขัฏฐะมะหิทธาถาสุทารุณันโต ทาวันทิโต ชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิขิขังคะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตะกัตวานะกันทามุขลังอิวังคันพิธิยาจินจายังทุกจะวะจะนังชนะกายะมัชเชสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัญจกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตะมะยัง อติอันทะภูตังปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชะคังวิพุทังมหิทธิง ปุณเนนะเถระปุญชะเคนะธามาปัญญันโตอิทูปเสถาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขหาทิฏฐิภุชะเคนะสุทักขหัตถังพระหมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิยานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยังมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโยทินาทิเนสรเตมัตตันติอิทวานะเนกวิวิธานิจุมปทาวานิโมกขังสุขังอธิชาเมยะนะโรสัพพันโน มหาการุณิโยนาโถหิตายังสัมพันปานินางปุเรตวะปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิพุตมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโต เอวังตะวังวิชโยโหหิจยสุชยมังคะเล วาปาราชิตาปาลังเกสีเสปะทวิโมคะเลอภิเสเก สัมภพุทธานังอัปปะขัปปันโตปะโมคะติสุนัคารังสุมังคารังสุปปาตังสุหุติตังสุนาโถสุมุหุโตใจสุยิยังพระรหามจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปทักขิติ ปทักขิณา ปทักขิณาก นิ กัตวานะ ละภันตัตเต ปทักขิเน ภวันตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภวันตุเต ภวันตุเต สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพโสติ ภวันตุเต ภวันตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเล ตหิงตหิงตา ธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตาโสทิง อะ ภะกะโรเทถะ วิหารมัคคะเลเถราจะมัจจานวากาจะภิกขโวสารานิกา ธานะปฏิปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุทธาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสต ถะชาตาอัฏฐโคปะระปาติกา ยิยานิกังธัมมวารัง ปฏิตาเตสัพเพปิทุกขะกะโรตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะสัพเพสักขะสัมพุทธัมโมสัมเพติปทาจาริโจ วุฒิงสัมมาปุเรยามะเทธัมเมอริยปเวทิเตปัสสัมมาโหติสัพเพติปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวปัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิติงเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัฏฐานังทิสัง รักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกาพยันตัปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภเกปุญญสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัสสันตุสัทธาจะสีสังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัปปตาปเจกานัจจยังพลังอรหันตาจันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัมภโส โหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถิโหตินิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภธัมมานุภาเทนะโสถิโหตินิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะโสติโหตินิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ